they talk, talk, talk about you and me, let's start some rumors, uh -huh. uh, rumors, uh -huh. you no know, I don't know where they came from, but I'm always down to make some rumors, uh -huh. uh, rumors, yeah, they saw me sneaking out your crib last night, 3am to catch a flight, caught me driving through your hood, paparazzi got me good, we like stars, yeah baby they astronomers, look at everybody. Lively. I don't know where to get in that news, but I'm not mad if tonight it comes true Oh, let's got some start some rumors. I want to start some rumors with you. Will you? Will you? I want to start some rumors with you. Might as well just own it now It ain't no rumor uh -huh. No, it ain't no rumor, yeah They caught us hooking up all in my whip Man, I need to tint that shit Now your Sally's blowing up like Oh my God, tell me everything We like stars, yeah, baby, they astronomers Look at everybody camping out with their binoculars All up in the headlines, me and the wifey But we'll let them gossip, girl, Blake Lively I don't know where they're getting their news But I'm not mad if tonight it comes true ัสดีคนรู้ทุกท่านนะครับผมแน่นอนว่าวันนี้สตรีมบ่อยเออก็ถ้าสตรีมบ่อยๆแล้วกันไหนๆก็ช่วงอยู่สัปดาห์ออนะเฮ้ยครับก็จะต้องบอกได้เลยว่า จะพยายามกลับมาสตรีมให้บ่อยๆนะครับจนกว่าคนดูจะกลับมาเยอะเหมือนก่อนๆและเดี๋ยวผมก็จะทำการจัดเทนาเมนต์สร้างห้องเหมือนเดิมละกันนะครับรูปปกยังไม่เปลี่ยนดไม่เกันเลปล่อยไว้อย่างนี้ลจอยได้นะครับผม เราสร้างห้องหลอไว้แล้วกันสักแป๊บนึงถ้าเกิดยังไม่มีใครมาเดี๋ยวผมกดก่อนเลยเด <'m> ือไม่กล้าจ,จะเข้าไม่ได้คนที่ดูอาจจะแรงสูงเกินอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมกด 5v5 ว,วอร์มกันดีกว่าเพราะว่าผมกด 5v5 ว,วอร์มกันดีกว่าเดี๋ยวพึ่งไปแไล้งเลยเดี๋ยวล่วงไป 5v5 เล่นกันดีกว่าวอร์มกัน ตแต่กดก่อนเลยละกันระหว่างรอง มาแล้วมาแล้วสองตัวปากอะแครี่ออฟเลนเหลือเมีจารโรมะ่ะนี่ต้องตัวนี้บอกเลยอัตราชนะ0%เเพราะยังไม่เคยเล่น คงน่าจะมีแค่ตัวเดียวแหละที่จอามาลุม รอก่อนนะแอนเดี๋ยวจบกันกด5 5วิหธรรมดาอยู่ตานี้เล่นโยนได้ครับรอตาถัดไปนะกูเล่นฮุกวอ์อยู่เพื่อนโอเคเพื่อนน่าจะจบเวลาฮุกวอ์จบก่อนอยู่แล้วบ้านกูฝนตกแล้วเพื่อนสงงใจเดี๋ยวสตรีมอยู่สภาพคงจะหายว่ะไปดับ รุนแรงด้วยบอกเลยเวรแล้วฝนหนักจัดอ้น,นี่สายมันพันเอออุ้ยตาเขยจะไปช่วยแคลร,รี่ดีกว่า ไปไหนและปุ๊บเรียบร้อยถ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 อยเก็บเก็บเก็บเล็กเด็กก่อนแฟดแม่งโกงที่หายในในตัวบัวน yes> ี้วิ่งมาต่อยแล้วก็วิ่งกลับไป <c oughs> ใช่ใช่มัน่งข้ามข้ามมาแล้วก็วิ่งกลับโอ้โหแข็งป๊กแข็งป๊กสวยเอ่อแต่ป่าเราจบล่าง เปลี่ยนเป็นเน็ตมือถือกันเดี๋ยวเผื่อเล่นลนอยู่ไฟดับจะได้เล่นต่อได้สตรีมหายช่างหัวมันขอให้เล่นต่อ <c oughs> ลมเย็นชิบหายเลยดีดีโอ้โยตอนนี้บ้านกูนี่ฝนหนักมากเลยจะแม่งตกเม็ดน,น่าจะโคตรใหญ่อะ่ะเพราะแม่งกระทบกับหลดดังคาโคตรดังหมดมาเคลียร์การกันบ้านกูจะไม่ตกแต่มีเวลเหมือนจะตกแลวลมโคตรหย็ดอากาศโคตรเย็นเหลยเ้ินนอกใช่ โดนดาเมจกะไว้พอดีเปะ๊ะกดรหัสไหนกันเนี่ยกดไอตัวไก่กูม,มีสองหมื่นสามสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทแล้วคือจะซื้อโฟลินได้แล้วกูตั้งใจแล้ะกูจะซื้อโฟลิลซฟน <c oughs> ซื้อมาเดี๋ยวสอนลำเลยตัวเองก็ลำไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสอน <c oughs> จริงๆมันก็ํำได้อยู่แหละแต่ว่ายังไม่ชินกับเครื่องไงคือเปลี่ยนกลับปุ๊บแม่งเหมือนคนละคนเล่นฟอร์เรนกันอ่ะที่มีลิฟอยากจะซื้อตอนนี้มีอยากซื้อเซริก้าฟอร์เรนแล้วก็ซาต้าแล้วก็เพนขอโทษเพื่อนทำผิดจังหวะเพนแม่งก็น่าสนใจเพราะแรงแรงที่หายเลยใช่โดาซี่เราเล่นเป็นเวลเนี่้ ฮืมโูดตูดมึงนิดเดียวเองเฮลแม่งบอกกับกูดีแม่งหลอเหมือนกูดีอือือคก็ฝนมันแรงเกินว่ะเดี๋ยวสงสัยต้องเปลี่ยนไปใส่หูฟังรหัสนี้กูไม่น่าจะโดนแบนละเพราะว่าวินเลนเลยแค่แปดสิบเร โอ้ลอกซี่กูโอ้หล่อเลี้ยวหล่อเลี้ยวหล่อเลี้ยวใจเย็นๆครับพี่อ้าวไม่นอนเหรอใช่ครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปใส่หูฟังแป๊บนึงสี่ทันที่นี่ก็เดนแ้วชิบหายเลยัตั์ โอเคมันกองเสียงฝนได้ดีขึ้นเยอะเลยเหนวผมเข้าสายคอแมสเซจใหม่แป๊บนึงวว้าเดินต่อยายก็เม็ดแลว้วอ้าวชนะิบ ih ih หายีกดอะไรรอดีกว่า อเมซโซแคสตนี่คืออะไรวะด่านทางตรงหรอใช่เป็นด่านหนึ่งหนึ่งที่อยู่กันห้าตัวว้างสิบสองถึงสิบแปดนาทีย,ยังไวงวะานไ่นวก็ก็แ <c oughs> มปหนึ่งหนึ่งไงแต่มีห้าตัว,ว,อวเอาชิบหายแล้วดูดเกาะไม่ทันฝนตกเหรอใช่ครับผม ถ้าเสียงฝนเข้ายังไงก็ขออภัยด้วยมันเข้าก็ปิบกับปอยอะตอนนี้คนดูเท่าไหร่ตุนเอ่อลำหนึ่งห <500. S 1> ้าอยได้ยังสามคนสามคน YouTube บอกว่าบิดเลสสูงเกินไปให้สตรีมสี่พันห้ากูสตรีมไปหม <c oughs> ื่นห้าแบลเวอร์เขาน่าจะรับไม่ไหวไม่เดี๋ยวค่อยลดแล้วกัน <c oughs> <c oughs> มึงโดนเดี่ยวเซียนฆ่าตายขึ้นไปบนดีกว่าโ้เตวเซียนม,มันแข็ง,งสลิมเราก็ยังนนยืนคนเดียวไหวอยู่ <c oughs> <c oughs> โดนเตียวเซี่ยนสองรอบเนี่ยมาแล้วเนะี่ย เดี๋ยวเซียนมันแข็งโหดเกินเฮ้ยจริงเดี๋ยววันนี้ก็นั่งรอเหมือนเดิม5่าทึบครึ่งเวลาเดิมมึงหลักทำะพีอะไรดิแกกแกสาตว่ากูจะตายไม่ไม่รอดกันหมดนี่แหละ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ตายแต่ว่าคิดว่าคิดว่าน่าจะแห้งรอเลียวมันโกงบ้งโอ้โหโอ้โหแม่งไอเหี้ยจิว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 ใส่อีเตียวโป้งเออใครให้ได้อย่างงี้ซิ โดนโดนฉีดเต็มเต็มเลยเออต้องตายไงทำไปเยอะทีมกูก็ไม่ช่วยรอรังเทียนื่นเ ดึงเข้ามาแล้ววิ่งหนีวัตฟอก